ผม Akangee ครับ ลืมกุญแจไว้ครับ แล้วรถหายครับ ประกันเคลมได้หรือไม่ครับ ในส่วนของประกันครับ ในกรณีที่รถสูญหายนะครับ จะมีครับประกันประเภทหนึ่งประเภทสองพิเศษครับ แล้วก็ประเภทสองครับ และที่นี้ครับใครที่ทำครับในส่วนของมอเตอร์ไซค์ครับ เขาจะมีประกันรถหายเอาไว้ให้ครับ แต่ว่าถ้ามอเตอร์ไซค์ครับในกรณีที่ลืมครับเสียบกุญแจเอาไว้แบบนี้ครับ ประกันครับเขาปฏิเสธครับ เพราะถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับ ทีนี้ครับถ้าในส่วนของรถยนต์ครับ ถ้าเกิดว่าท่านครับ ลืมกุญแจไว้ครับ เสียบกุญแจไว้แล้วรถหายครับ บางบริษัทครับเขาระบุครับในกรมธรรม์ไว้เลยครับว่าในกรณีในกรณีที่ท่านนะครับ เสียบกุญแจไว้ลืมกุญแจไว้ในรถครับ ถ้ารถหายครับ เขาจะปฏิเสธครับ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงระบุครับในกรมธรรม์ครับ จะขึ้นอยู่กับศาลพิจารณาครับว่าท่านนะครับ อยู่ในหมวดว่าประมาทเลินเล่อหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับ ถ้าเกิดว่าศาลตัดสินครับว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับ บริษัทครับเขาก็จะดำเนินการครับ ถือปฏิเสธครับในส่วนของกรมธรรม์ครับ ในเรื่องของรถสูญหายครับ เพราะถือว่าท่านครับประมาทเลินเล่อครับ อย่างไรครับก่อนจะออกจากรถครับลองเช็คดูครับรถว่าเราครับติดดึงกุญแจรถออกมาหรือไม่ครับจะได้ครับ ปลอดภัยกับเรื่องครับรถสูญหายครับผม